เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการประกาศเรื่องสถาปนาเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาพลตรีหญิงท่านผู้หญิงสินีนาถวงศ์วชิราภักดิ์ขึ้นเป็นเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ทั้งนี้พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเป็นนายทหารบกหญิงชาวไทยปัจจุบันดำรงตำแหน่งประจำหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พลตรีหญิงสินีนาถดำรงตำแหน่งผู้บังคับแถวแสงเสด็จเป็นผู้ออกคำสั่งให้ทหารกองเกียรติยศทำความเคารพและจัดระเบียบแถวทหารณขบวนพระบรมราชอิสริยยศและต่อเนื่องไปยังพระเมรุมาศ พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีมีชื่อเดิมว่าท่านผู้หญิงสินีนาถวงศ์วชิราภักดิ์และนิรมนอุ่นพรหมเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ณ ตำบลท่าวังผา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน เป็นธิดาของนายวิรัตอุ่นพรหมกับนางปราณีอุ่นพรหม สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนท่าวังผาวิทยาคม จังหวัดน่าน จากนั้นจึงเข้าศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ณ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด จนจบการศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากนั้นจึงได้ทำงานเป็นพยาบาลประจำโรงพยาบาลอานันทมหิดล จากนั้นเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เจ้าคุณพระสินีนาถได้ดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานในพระองค์ ตำแหน่งประเภททั่วไประดับชำนาญงาน งานศิลปาชีพ เก้าศูนย์สี่ ฝ่ายกิจการพิเศษประจำราชสำนัก โครงการในพระองค์ และการพระราชกุศลกองงาน พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร สำนักพระราชวัง สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นเจ้าพนักงานในพระองค์ ตำแหน่งประเภททั่วไป ระดับอาวุโส งานพระราชกุศล และพระราชานุเคราะห์ และโครงการในพระองค์ ฝ่ายราชเลขานุการ กองกิจการในพระองค์สมเด็จ พระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร สำนักพระราชวัง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบัน เป็นผู้อำนวยการกองปฏิบัติการกิจการราชสำนัก กรมกิจการวัง ทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ กรมฝ่ายนายเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพลตรี ปฏิบัติหน้าที่รองผู้บังคับการกรมทหารรักษาวัง มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ และผู้บัง ทัพกองพันราชสำนัก กรมทหารรักษาวังมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ เจ้าคุณพระสินีนาถได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นสูงสุดมหาปรมาภรณ์ช้างเผือก เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยิ่งมงกุฎไทย ชั้นสูงสุดมหาวชิระมงกุฎ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ชั้นปฐมจุลจอมเกล้า เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่สิบ เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้นสอง ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก รวมถึงเข็มราชวัลลภทองคำลงยา เจ้าคุณพระหรือ Royal Noble Consort คือตำแหน่งภรรยาของพระมหากษัตริย์ที่ไม่ใช่เจ้านาย ตำแหน่งสูงกว่าตำแหน่งเจ้าคุณจอมมารดา และเจ้าจอมมารดา เป็นราชทินนามฝ่ายใน ไม่ต้องใช้ราชาศัพท์ สถาปนาครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เมื่อ เก้าสิบแปด ปีก่อน ตำแหน่งเจ้าคุณพระในกรุงรัตนโกสินทร์มีสองท่าน ทั้งนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีนับว่าเป็นสตรีที่ได้รับตำแหน่งเจ้าคุณพระคนที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โดยผู้ที่ได้รับตำแหน่งเจ้าคุณพระคนแรกนั้นคือเจ้าคุณพระประยุรวงศ์หรือเจ้าคุณจอมมารดาแพรในรัชกาลที่ห้า เป็นพระสนมเอกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งยศในขณะนั้นเป็นเพียงเจ้าคุณจอมมารดาแพร แต่เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงขึ้นครองราชย์ได้มีการสถาปนายศเจ้าจอมมารดาแพรเป็นเจ้าคุณพระประยุรวงศ์